สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องชาว eBay นะคะ วันนี้มาพบคำถามนะคะ ที่จะช่วยให้ทุกคนนะคะหายสงสัยในการทำธุรกิจบน eBay กันค่ะ คำถามในวันนี้เป็นคำถามจากน้องรัฐศาสตร์นะคะ ถามว่า iPad ใช้ทำ eBay ได้ไหมคะ พี่เอขอตอบอย่างนี้ค่ะว่า iPad โดยปกติแล้วนะคะ เวลาเราเล่นเนี่ย ถ้าผ่านแอป พี่เอแนะนำว่าถ้าผ่านแอป เราจะดูเช็คข้อมูลได้ แต่ถ้าในตัว iPad เนี่ย เราเปิดใน Safari ใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะลงขายสินค้าบน eBay ได้ค่ะ ผ่าน iPad นะ แต่พี่เอขอตอบน้องรัฐศาสตร์อย่างนี้นะคะว่าแต่กระบวนการหรือขั้นตอนในการลงขายบน eBay เนี่ย บางอย่างเนี่ย เราจะต้องมีโปรแกรมบางอย่างเข้ามาช่วยถูกต้องไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโหลดรูป เว็บที่เราจะต้องฝากรูปหรือแม้แต่เว็บที่เราใช้นะคะ เป็นเว็บหน้ากากในตัวตรงรายละเอียดใน description ของเราอะค่ะ ฉะนั้นสำหรับพี่เอนะคะ อยากแนะนำว่าการลงขายสินค้าบน eBay แนะนำว่าผ่านเครื่องโน้ตบุ๊กนะคะ หรือ PC ที่บ้านของเราจะดีกว่าค่ะ ฉะนั้น iPad ใช้ทำ eBay ได้ไหมคะ ได้ค่ะ ได้สำหรับทำอะไรบ้าง 1 ถ่ายรูปสินค้าได้เลยนะคะ เพราะว่าถ่ายกับ iPad เนี่ยภาพความคมชัดก็จะสวยถูกไหมคะ 2 ใช้ iPad ในการเช็คนะคะ ในการให้ feedback ในการตอบคำถามลูกค้าอะไรอย่างนี้จะดีกว่าค่ะ พี่เอเชื่อว่าน้องรัฐศาสตร์จะได้รับคำตอบนะคะ ส่วนหลายๆคนนะคะที่มีคำถามที่สงสัยในการทำธุรกิจบน eBay สามารถถามพี่เอเข้ามาได้นะคะ ใน inbox เรียน eBay กับครูเอ AB ebay ค่ะ หรือว่าถามมาอีกหนึ่งช่องทางนะคะ รับพี่เอเป็นเพื่อนใน LINE @ABebay ได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ